เราจะต่อลมหายใจ ให้แก่โรงเรียนขนาดเล็กในประเทศไทยได้อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านทัพไทยสำนักงานการประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต1นะครับ สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะครับมีนักเรียน 14 คน ครู 1 คน ภารโรงและครูธุรการอย่างละ 1 คน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราต้องยอมรับนะครับว่า ประเทศไทยของเรา กำลังเผชิญกับวิกฤตทางการศึกษา มีความล้าหลัง ก้าวไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ตกอยู่ในสภาวะเหมือนคนป่วยในห้อง ICU เรียนก็เครียดเสียเวลาเปล่า และคุณภาพเด็กไทยทำไมยังรั้งท้ายโลกอยู่ และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีวิกฤตทางการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับการศึกษาไทยมาตลอดคือ โรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 15,000 โรงทั่วประเทศไทย และ มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี ภาครัฐมีความเชื่อว่า หากยุบควบรวมโรงเรียนแล้ว นำนักเรียนไปเรียนร่วมกัน จะทำให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้น เพราะโรงเรียนจะมีครูครบชั้น นักเรียนก็จะได้เรียนครบทุกกลุ่มสาระ ปัญหาครูไม่ครบชั้นจะหมดไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในมุมมองของผมแล้ว ผมเห็นว่าการแก้ปัญหาในลักษณะดังกล่าว เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงกับสาเหตุแห่งความล้าหลังของการศึกษาไทยอย่างแท้จริง มันเข้าทำนองที่ว่าคันที่หัวเข่า ไปเกาที่หน้าผาก แล้วมันจะหายคันได้อย่างไรล่ะครับ หากปัญหาที่แท้จริงยังไม่ได้รับการแก้ไขอยู่อย่างนี้ เราไม่มีทางก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลได้เลย และนับวันการศึกษาไทยก็จะล้าหลังมากขึ้น และก็มากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ความล้าหลังของการศึกษาไทยนั้น ที่แท้จริงแล้วมันเป็นผลมาจาก 1. Mindset ของครูและบุคลากรทางการศึกษายังล้าหลัง ข้อ 2 เรามีหลักสูตรที่ล้าหลัง และอันที่ 3 นะครับ ครูผู้สอนยังมีวิธีการสอนแบบล้าหลัง ยังไม่ยอมปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน และไม่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างแท้จริง ยังคงยึดหลักสูตรเป็นสำคัญเหมือนเดิม ดังนั้น มันจึงหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ถ้ายุบโรงเรียนแล้วเอาเด็กมานั่งรวมกัน ในบรรยากาศการเรียนการสอนเหมือนสมัย 150 ปีที่แล้ว ซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้นนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ มันยังเกิดการสูญเปล่าทางการศึกษาเป็นจำนวนมาก ในการยุบโรงเรียนแต่ละครั้ง เพราะโรงเรียนที่ถูกยุบนั้นจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้
ศึกษาไทยพัฒนา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราจะยกระดับการศึกษาไทยให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลได้อย่างไร อนาคตการศึกษาไทยควรไปทางไหน ครูเราต้องสอนอย่างไร ให้ทันสมัยและเหมาะสมกับเด็กยุคใหม่ และปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ใครจะเป็นคนแก้ และแก้อย่างไร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สำหรับโรงเรียนขนาดเล็กแล้ว ผมเห็นว่า เราไม่จำเป็นจะต้องยุบ เราไม่จำเป็นจะต้องย้าย และไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียนรวมกับใคร เพียงแต่เราใช้แนวคิดที่ว่า ถ้าเราต้องการ new product เราจะต้องมี 2 new ดังต่อไปนี้คือ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องมี new mindset ท่านที่เคารพครับ โปรดเข้าใจนะครับว่า ชุดความคิดที่เราเคยสร้างความสำเร็จในอดีตนั้น มันไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับ เพราะว่าชุดความคิดเหล่านั้น มันตกรุ่นและไม่เหมาะสมกับสภาวะของสังคมที่เปลี่ยนไป ลำดับที่2นะครับ เราต้องมี new process ท่านที่เคารพครับ ในโรงเรียนขนาดเล็กนั้น เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการต่างๆ นับตั้งแต่กระบวนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ส่งเสริมให้ท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการมากขึ้น กระบวนการประเมินต่างๆ ในโรงเรียนขนาดเล็ก นับตั้งแต่การประเมินของสมศ.จนกระทั่งการประเมินวิทยาฐานะของครูในโรงเรียนขนาดเล็ก ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมด และนอกจากนั้นนะครับท่านครับ เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ต้องเปลี่ยนใหม่ ให้สามารถพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าทุกวันนี้ความรู้มันหาง่าย และเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายนะครับท่านที่เคารพครับ เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตและพัฒนาครู ให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราต้องพัฒนาครูให้มีความสามารถปรับการเรียนของผู้เรียนและปรับเปลี่ยนการสอนของตนเอง จากการยึดเนื้อหาเป็นสำคัญ สู่การยึดผู้เรียนเป็นสำคัญได้อย่างแท้จริง และนอกจากนั้นนะครับคุณครูครับ ครูยังจะต้องเป็นบุคคลที่สามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ และ ส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้ด้วยตนเองให้เป็น เรียนได้ทุกหนทุกแห่งทุกเวลา ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย ที่สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทั่วโลก นอกจากนั้นนะครับคุณครูครับ คุณครูต้องมีความสามารถในการคุกกิ้งหลักสูตรเฉพาะบุคคลขึ้นมา อันจะเป็นแนวทางที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียน ก้าวเข้าสู่ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ตามแนวทางที่เขาถนัดและสนใจ ก็เท่านี้แหละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราก็จะสามารถสร้างโรงเรียนขนาดเล็ก หรือขนาดจิ๋วแต่แจ๋วได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับ การที่จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในระบบการศึกษาไทย ให้เข้าสู่ความเป็นสากลได้นั้น จะต้องเริ่มต้นที่การปรับเปลี่ยน mindset ของครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ แล้วท่านล่ะครับ ปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเองหรือยัง ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย